ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ ก็อุบิเหตุในหน้างานจักหน่อยพี่น้อง เนื่องจากโซ่เนาะ โซ่กระบอกสูบเนาะจุดกระแทกเนาะขาดพี่น้อง ใส่มาปีครึ่งแล้ว มันก็เลยขาดเนาะมันก็เสื่อมตามสภาพแหละพี่น้องก็วัดดวงล่ะผมก็ว่าบ่มื้อใดก็มื้อนึงเดี๋ยวก็ขาดเนาะณที่นี่ก็ถ้าเกิดขาดแล้วพี่น้อง มันต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดพี่น้อง มันสิบ่สามารถที่ว่าจะเอาไปต่อได้เพราะว่ามันใส่กำลังที่หนักเนาะ ต่อได้ก็ขาดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าโซ่มันอายุการใช้งานมันครบมันพอดีนะพี่น้อง มันก็เลยต้องซื้อ แต่ทีนี้ผมบ่ได้ซื้อไว้พี่น้อง ลืม ไปซื้อย่ำใดซื้อของย่ำใดก็เริ่มซื้อแต่โซ่นี่แหละพี่น้องอย่างเดียวเนาะ ก็ ดีละขาดมื้อนี้ขาดแต่เช้าพี่น้อง งานก็ คือเก่า เครื่องผมนี่จักมันเป็นจังไดได้พี่น้อง งานใกล้สิแล้วปุ๊บมีปัญหาหนักทันทีเลยถ้าแม่นว่าสิมีปัญหานะ เกิดเหตุอุบิเหตุแบบว่า เออ เครื่องหยุดชะงัก บ่สามารถใช้งานได้เลยต้องมาซ่อมปรับปรุงก่อนเนาะ มันจะเป็นได้สิตลอดเลยคันแม่นว่างานใกล้จะจบเนาะ ก็วนเหลือแค่บ่จักรอบได้พี่น้อง แล้วก็งานหนึงก็มันก็วนบ่ได้เต็มรอบเนาะก็แล่นแค่บ่เกินบ่เกินสิบรอบนะพี่น้องแล้วงานเนาะ ก็โซ่ก็ดันมาขาดก่อนพี่น้อง เฟืองแกก็หนาแหน่จักหน่อยละมันก็ซุ่มนำพี่น้อง มันถืกฝนเนาะบัดนี้ผมก็ เหยียบคันเร่งก็ถือว่าเหยียบหนักพี่น้อง เพราะว่า บื้นจมเนาะย่านมันจมเนาะ ก็ บื้นย่านมันจมแล้วก็เหยียบเร่งอย่างเดียวเนาะ ก็ นั่นแหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวติดตามชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่า ผมจะ ใส่หยังจังไดเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ ไปซื้อโซ่ก่อนพี่น้อง ก็พอดีเลยซบจังหวะน้ำมันเบิดเนาะก็ไปซื้อน้ำมันเพิ่มอีกซื้อตุนไว้เนาะสองถังเนาะ น้ำมันก็แพงแพง อะไรก็เริ่มแพงคือกันพี่น้องเสือกก็ราคาขึ้นแล้วบัดนี้โอ้มีแต่แนวขึ้นเด้อบัดนี้ เอาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ไป มาเบิ่งพี่น้อง ก็จะเป็นโซ่ชุดกระแทกเนี่ยเนาะพี่น้องก็ได้โซ่มาเรียบร้อยละ วันนี้เราก็จะวัดโซ่เนาะจากโซ่ตัวเดิมเนาะพี่น้อง วัดความยาวเนาะแล้วก็ตัดออกเนาะ ให้มันได้ ขนาดที่ซ้ำกันเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ตัดออก แล้วก็ไปใส่ใส่แล้วพี่น้อง เราต้องมาตั้งรอบใหม่นะพี่น้อง ตั้งรอบกระสวยใหม่เนาะ ให้มันขึ้น ได้สัมพันธ์กันเนาะพี่น้องคันเราตั้ง กระบอกสูบ กับกระสวย ขึ้นบ่สัมพันธ์กันปัญหาเกิดแน่นอนพี่น้อง ถ้าเกิดระบบโซ่เครื่องอัดฟางมีการขาดขึ้นมาพี่น้องต้องตั้งใหม่ทั้งระบบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนโซ่ก็แล้วแล้วพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกคลิปมันยาวแต่เกิด อยากรู้ก็สอบถามมาแล้วกันเนาะเพราะว่า มันบ่ได้มีแค่การใส่โซ่อย่างเดียวเนาะพี่น้อง คนเล่นรถอัดฟางเขาจะรู้กันเนาะ แล้วก็คิดว่าน่าจะบ่มีผู้ใดเฮ็ดลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้าเกิดอยากรู้มากกว่านี้ก็ สอบถามได้พี่น้อง บ่กักบอกหมดพี่น้อง ก็มันจะมีการตั้งสองชุดนะพี่น้องชุดแรก เมื่อโซ่ขาดบ่ว่าแต่ชิ้นใดก็ตามพี่น้องให้แต่ว่าเป็นโซ่เนาะ เราจะต้องตั้งกระบอกสูบพี่น้องอันดับแรก ตั้งกระบอกสูบเนาะจนกว่าจะได้รอบกันกับไอ้กระบอกสูบ กับแขนโกยฟางเนาะพี่น้องแขนโกยฟางนี่เนาะ จนกว่ามันจะสัมพันธ์กันนะ จนกว่ารอบมันจะสัมพันธ์กันเนาะ พอตั้งตัวนี้แล้วพี่น้อง ต้องไปตั้งชุดหลังอีกพี่น้อง ชุดที่สองก็คือ ชุด ชุดมัดพี่น้อง ชุดมัดชุดโซ่กระสวยเนาะเราจะต้องมาจับ จับรอบใหม่พี่น้องเพื่อที่จะ บ่ให้กระบอกสูบเนาะมันมาชนกับกระสวยเนาะ ก็ต้องมาตั้งรอบใหม่นับฟันใหม่พี่น้อง ก็คือต้องจัดระบบใหม่ทั้งหมดนะพี่น้องถ้าแม่นว่าโซ่มันขาดตัวใดตัวหนึ่งเนาะคือต้องต้องจัดระบบใหม่ทั้งทั้งระบบเนาะพี่น้อง นี่ก็ ถือว่าผมเป็นคนประมาทเองแหละพี่น้องก็คิดว่าให้มันขาดขาดไปแต่ลืมคิดไปว่า บ่ได้ซื้ออุปกรณ์มาไว้ ก็เลยต้องเสียเวลาไป ครึ่งมือเลยพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นมาซอยจับซอย อันนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเฮ็ดผู้เดียวมัน มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันต้องมีคนซอยจับจักหน่อยเนาะ ก็เสร็จแล้วพี่น้อง ก็จัดระบบเรียบร้อยเนาะ ก็ ถ้าเกิดจากฮู้กว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเครื่องรถอัดฟางเนาะของผมใช้นี่เป็นเครื่อง เค เอ็ม ที เนาะ ก็ บ่รู้นะจากที่เบิ่งๆก็น่าจะเป็นบล็อกใหญ่ที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง รองลงมาก็น่าจะเป็นแม็กซี่เนาะแล้วก็คูโบต้าเนาะ ก็คันแม่นว่าโซ่ขาดก็เป็นปัญหาใหญ่นะพี่น้องถ้าเกิดผู้ใดบ่ฮู้เฮ็ดก็ ปัญหาหนักอยู่ครับก็คือว่าแก้แก้บ่จบก็ต้องได้จ้างช่างคือเก่าเนาะ ถ้าเกิดอยากฮู้ลึกกว่านี้เนาะพี่น้องก็ สอบถามกันมาได้เนาะถ้าเกิดเรื่องระบบโซ่ขาดเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ก็หลักๆช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถอัดฟางเลยพี่น้องเพราะว่า ผมก็รับ งานอัดฟางเนาะรับจ้างเนาะ เพิ่งแล้วได้พี่น้องเบิ่งมือ จับขากล้องนี่ก็ ดำปื้อๆได้พี่น้อง บ่ทันได้ล้าง ข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันกินพี่น้องบ่ายสามแล้ว เฮ็ดก็ซ่อมผู้เดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าต้องจัดระบบใหม่ทั้งระบบเนาะ ก็โซ่ขาด จุดใดก็ซ่างพี่น้องถ้าเกิดขาดจุดจุดหลังเนาะ ขาดขาดชุดมัดเนาะพี่น้องถ้าเกิดมันขาดชุดมัด ขาดโซ่ชุดมัดเนาะ โซ่ตัวนี้เนาะพี่น้องชุดมัดตัวนี้เนาะ ขาดเฮาก็สิตั้งแค่ตัวนี้เลยพี่น้อง ตั้งแค่ชุดมัด ให้มัน balance กันเนาะให้มัน เอ่อจังไดล่ะให้รอบมันสัมพันธ์กันเนาะ แต่คันแม่นว่าขาดชุดกระบอกสูบคือผมเด้อ คือชุดนี้เนาะ ก็แม่นว่าขาดชุดนี้ชุดกระแทกนี่ กระบอกสูบนี่มันก็ ต้องตั้งใหม่ทั้งทั้งระบบเนาะพี่น้อง มันมันก็สิเป็นสองขั้นตอนเนาะตั้งชุดนี้กับแขนโกยฟาง เข้าห้องอัดเนาะ ตั้งแล้วปุ๊บพอสัมพันธ์กันแล้ว แขนโกยฟางกับกระบอกสูบบ่ชนกันแล้ว ก็ต้องมาตั้งชุดนี้ต่อเนาะ ตั้งชุดนี้ต่อ ตั้งชุดชุดมัดต่อเนาะ เวลากระสวยอ่ะชุดกระสวยมันส่งขึ้นมาเนาะก่อนสิ ฮู้ว่าอันนี้เราก็ต้อง ปลด ปลดเอ่อจั่งใดล่ะ ปลดล็อกกระสวยก่อนพี่น้องก็คือเนี่ยตัวตัดก่อนฟางนี่แหละ เราต้องคลายน็อตออกเอาน็อตออกก่อนเพื่อที่จะให้มันเป็นอิสระเนาะเวลารอบมันเดินปุ๊บกระสวยมันก็จะขึ้นเลยเนาะ เราก็สิตั้งได้เนาะถ้าเกิดอยากรู้กว่านี้ก็ ถ้าเกิดผู้ใดมีปัญหาอยู่ก็ทักได้พี่น้อง มีเวลาก็จะมาตอบเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละบ๊ายบายสวัสดีครับ